กรรมตามสนองแรมโบ้คิวต่อไป อีโต้อีสานเย้ยจุดจบ จ่อตามรอยปารีณาสิระอีกคน ถูกจับโป๊ะถลกหนัง โดยเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานายธีรชัยแสนแก้ว สมาชิกพรรคเพื่อไทย เจ้าของฉายา อีโต้อีสานอดีตสสอุดรธานีพรรคไทยรักไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างร้ายแรงว่า กรณีนี้เป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่อยู่รอบตัวพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนมาก ที่สุดท้ายก็โป๊ะแตก ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญให้อีกหลายๆคนที่ยังคิดจะใช้อำนาจ อ้างความเดือดร้อนและปัญหาของประชาชน มาเป็นประโยชน์กับตัวเอง นายธีรชัยกล่าวว่าที่ผ่านมามีนักการเมืองจำนวนมาก อ้างว่าเป็นองครักษ์พลเอกประยุทธ์ออกมาแอคชั่น ปกป้องพลเอกประยุทธ์อย่างใกล้ชิด แต่สุดท้ายความจริงก็ถูกเปิดเผย เมื่อคนเหล่านี้ถูกถลกหนัง ทำให้สังคมได้เห็นเนื้อในว่าไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นกาฝาก อาศัยความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ หาประโยชน์ใส่ตัวเอง กรณีนางสาวปรินาเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพวกที่ทำตัวเป็นองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ ซึ่งก่อนหน้านี้นายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทม ก็พ้นจากตำแหน่งไป ซึ่งน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าคิวต่อไปจะเป็นนายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก หรือแรมโบ้อีสาน องครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์ คนสำคัญในขณะนี้หรือไม่ ยิ่งมีเรื่องเงินใช้สู้กับโรงแป้ง หรือที่ใช้ในการเลือกตั้ง ยิ่งน่าเป็นห่วง นายธีรชัยกล่าว โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า คอยดูเถอะ ถ้าลงดาบแบบสกับปอ ทีนี้ล่ะจะตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ เตรียมกะละมัง รองรับน้ำตาได้เลย ก็ยอมรับแล้วว่าเป็นเสียงของตัวเอง แค่เท้าเขี่ยๆก็ไปแล้ว เอาเลยครับ รอชม รอกระทืบซ้ำอยู่นะครับ หมาก็คือหมาครับ แต่หมาตัวนี้คือหมาสองราง กรรมกำลังเริ่มทำหน้าที่แล้วค่ะ จัดให้หนักเลยนะคะ อยากได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้เลยครับ ชอบตรงถลกหนังนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ตามปรินามาติดๆเลย ใกล้อวสานแล้วแรมโบ้ อยากเห็นตอนอวสานของเรื่องนี้จัง เอาแล้วงานนี้ระทึกแน่สมชัย ชี้ช่องกกต.สอบแรมโบ้จุลีพร ปมคลิปหลุดเงินหวย สิบห้า ล้าน ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก สมชัย ศรีสุทธิยากร ภายหลังจากที่นายเสกสกล อัตถาวงค์หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี และประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา เดินหน้าแจ้งความเอาผิดคนอัดคลิปเสียงนายเสกสกล คุยกับนางจุรีพรสินธุไพร ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเรื่องโควต้าสลาก บิดเบือนให้ร้าย มีรายละเอียดดังนี้ หากมีเสียงนักการเมืองท่านหนึ่งบอกว่าไปเอาเงินจากแหล่งธุรกิจหวยออนไลน์ สิบห้า ล้านบาทมาใช้ในการเลือกตั้ง และคู่สนทนาก็บอกว่าใช่ เพราะอยู่ด้วยในเหตุการณ์ ทั้งสองเป็นนักการเมืองที่มีตำแหน่งหน้าที่ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน และทั้งสองก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันจริง แต่เป็นการพูดเล่นหยอกล้อกัน คณะกรรมการการเลือกตั้งที่มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม ควรต้องใส่ใจขอข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ โดยเรียกนักการเมืองทั้งสองมาให้การชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น มีการใช้เงินจำนวนดังกล่าวจริงหรือไม่ กกต.คงได้ยินนะครับ ในขณะที่นายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีกมธ.ปปช.จะตรวจสอบประเด็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี และนางจุรีพรสินธุไพร ข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ระบุให้นำเงินจากแหล่งธุรกิจหวยออนไลน์ สิบห้า ล้านบาท เพื่อใช้ในการเลือกตั้ง ว่าต้องรอความชัดเจนจากที่ประชุมกมธ.ซึ่งนัดประชุมวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ว่าจะมีกมธ.คนใดจะเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กมธ.หรือไม่ หรือมีบุคคลใดยื่นเรื่องร้องเรียนให้กมธ.ตรวจสอบหรือไม่ หากมีผู้ยื่นเรื่องกมธ.จะต้องพิจารณาและลงมติว่าจะรับเรื่องไว้ตรวจสอบหรือไม่ เมื่อถามว่ากรณีคลิปเสียงที่เกิดขึ้นกับข้าราชการการเมือง ซึ่งทำงานให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมองว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้หรือไม่ นายธีรชัยกล่าวยอมรับว่าการเมืองมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอแต่ตนไม่สรุปว่าคลิปเสียงดังกล่าวนั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพราะการทำงานตรวจสอบรัฐบาลที่สืบเนื่องมาจากการยึดอำนาจภายใต้สภาผู้แทนราษฎร หรือองค์กรตรวจสอบเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ในเรื่องนี้ผมมองว่าพลเอกประยุทธ์ต้องจัดการ ถ้าไม่ปลดก็ต้องพักงานและตรวจสอบโดยด่วน เพราะถือว่าเป็นคนทำงานให้รัฐบาล หากนายกไม่จัดการอาจถูกมองได้ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือใช้คนของตัวเองทำงานให้ตัวเองได้ประโยชน์หรือไม่ ส่วนตัวมองว่าประเด็นที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อภาพลักษณ์การเมืองที่นายกรัฐมนตรีเคยระบุไว้เสมอว่าต้องการปฏิรูปการเมือง นายธีรชัยกล่าวโดยก่อนหน้านี้เพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์คลิปเสียงซึ่งระบุว่าเป็นคลิปเสียงปริศนาที่ลือว่าคือนักการเมืองคนหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาพูดคุยถึงเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองและโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยทนายสิทธาได้ระบุว่าคลิปเสียงปริศนาที่ลือกันว่าเป็นแรมโบ้อีสานหลังไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการไล่จับหวยออนไลน์กันเป็นประวัติศาสตร์ถึงขั้นถอนรากถอนโคน ล่าสุดผมได้คลิปนี้มา เสียงในคลิปคล้ายแรมโบ้อีสานและอีกคนแหล่งข่าวบอกว่าคือนักการเมืองพรรคเดียวกัน เนื้อหาคือการใช้โควต้าลอตเตอรี่ของสลากกินแบ่งในทางที่แปลกยังไงผมรบกวนท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลช่วยตรวจสอบทีนะครับ เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ผมยอมเสี่ยงเผยแพร่คลิปเสียงนี้ โดยในคลิปเป็นเสียงบุคคลคล้ายนายเสกสกลโทรศัพท์ไปยังนักการเมืองหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาระบุว่าช่วงการเลือกตั้งเคยได้รับเงินจากบุคคลปริศนา สิบห้า ล้านบาท เพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง แต่ตอนนี้บุคคลผู้นี้กำลังถูกตำรวจตรวจสอบเกี่ยวกับโควต้าสลาก จึงเกรงว่าบุคคลดังกล่าวจะอ้างชื่อ และทำให้การกวาดล้างกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวกับโควต้าสลากเสียหาย โดยนำเรื่องเงิน สิบห้า ล้านบาทมาเปิดเผย ช่วงหนึ่งชายในคลิประบุว่ามันมาหาพี่ มันเป็นเพื่อนพี่ แล้วมันก็อยู่ ตอนนั้นมันก็ไม่รู้ประวัติมันว่ามันเป็นเรื่องโควต้าลอตเตอรี่ มันก็เอาเงินมาให้พี่ ช่วยพี่เลือกตั้ง สิบห้า ล้าน พี่สู้กับโรงแป้ง หมดเป็น หนึ่งร้อย ล้าน ส่วนช่วงท้ายคลิป หญิงในคลิปพูดว่าพี่ต้องช่วยหนูนะ ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบว่าพี่รับปาก พี่ทำให้อยู่แล้ว พี่ต้องดูแลหนู